ค่ะ วันนี้จะพามาดูความแตกต่างระหว่างมณีล้อมเพชรกับน้ำเมืองนนท์นะคะ ด้านซ้ายมือเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ หูเขาจะไม่ชิดนะสะโพกนะ
สะโพก หูไม่ชิดสะโพกกว้าง
เนี่ยค่ะ มันจะมีช่องว่างเห็นไหมคะ แล้วก็ทรงใบคือจะ เขาเรียกอะไร จะด
เป็นบอนใบยาว
ูยาว ดูยาวดูเรียวกว่า จริงๆอ่ะ ทั้งสองตัวน่ะ เป็นบอนใบยาวทั้งคู่นะคะ แต่แตกต่างกันตรงนี้ เนี่ยค่ะ สะโพกเขาจะชิด ยาวออกมากว่า อันนี้คือณเมืองนนท์ตอนเด็กนะคะ
ตอนเด็ก
อันนี้คือมณีล้อมเพชรตอนเด็ก ถ้ามาเทียบกันก็จะเห็นความแตกต่าง นี่นะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงสะดือเนี่ยค่ะ ตรงนี้สะโพกเขาจะห่างกัน ตรงนี้จะชิด
เทียบตอนโตนี่ครับมณีล้อมเพชร
อันนี้นะเมืองนนท์นะคะ นี่นะคะ ตอนโต ใบกว้าง ใบกว้างใหญ่นะคะ เนี่ย จะใหญ่อย่างนี้เลย อันเนี้ย เอาต้นนี้ดีกว่า ก็คือทั้งสองต้นนี้มีอายุการเลี้ยงดูเท่ากัน ต้นที่หนูถืออยู่คือ ต้นนี้คือน้ำเมืองนนท์นะคะ ต้นนี้คือ
อันนี้คือมณีล้อมเพชรครับผม นี่ครับดูความแตกต่างของใบครับดูดูสะโพก
แตกต่างกันเยอะเลยนะคะ
ตรงหูตรงสะดือครับ แตกต่างกันเยอะครับเป็นบอนใบยาวเหมือนกัน ประเภทคือประเภทใบยาวเหมือนกันครับ แต่มณีล้อมเพชรใบมันจะเล็กกว่าเวลาโตเต็มที่น้ำเมืองนนท์เขาจะ ใบเขาจะเป็นใบใหญ่มากสวยครับ
ใหญ่กว่า
โตเต็มที่
ส่วนความหลากหลายสีในเรื่องของการด่างนะคะ ก็ ไม่กินกันเลยค่ะ
เพราะว่า
สวยเหมือนกัน
มณีล้อมเพชรก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะครับช่วงนี้มันผ่าแผงเยอะ
แล้วก็อีก
อย่างตัวนี้ก็แผง
อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใบหนากว่า
ใบหนากว่า
มณีล้อมเพชรจะมีใบที่หนากว่า น้ำเมืองนนท์จะใบบางกว่า แต่ก็จะใหญ่
ใบใหญ่ครับ
ค่ะ
เป็นบอนประกวดทั้งคู่ครับตัวนี้ ตอนนี้มีประกวดประเภทหน้าเมืองนนท์มณีล้อมเพชรแล้วก็ดารานพรัตน์แล้วนะครับ
เป็นแยกประเภทต่างหากเลยอะค่ะ
ตอนนี้ แยกประเภทต่างหาก
ตอนนี้มีจำนวนนะคะ
มีจำนวนครับผม
ใครสนใจต้นไหนสามารถโทรมาถามได้ มีทั้ง
ทั้งมณีล้อมเพชรและหน้าเมืองนนท์ครับ
ตัว original แล้วก็ตัวแผง ตัวแผงก็คือพื้นใบสีเขียวนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวแผงของ
มณีล้อมเพชร
มณีมณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้ตัวแผงตัวแท้ก็จะคือพื้นใบจะสีแดงอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยตัวแท้ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ ณเมืองนนท์ก็มีตัวแผงเหมือนกันนะ ใครอยากได้ต้นไหนทักมานะคะ มีทั้งตัวแท้แล้วก็ตัวตัวแผง โอเคค่ะ